สวัสดีค่ะอาจารย์ธนวัฒน์สินแส
สวัสดีครับ สินแสนะ
ท่านสินแสโลก ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งที่นำพาพระเครื่องต่างๆเนี่ยสู่ชาวต่างชาติ
วง ถูกต้องครับ
วงการพระเครื่องเนี่ยถือว่า ดีและก็ เด่น
ใช่ครับ
ในทั่วโลกแล้วทุกวันปัจจุบันนี้
เพราะว่าหนึ่ง พระเครื่องนี้
จ้ะ
เป็นสมบัติของคนไทยที่มีมานาน เราต้องอนุรักษ์เรื่องพระเครื่องไว้เพราะว่าเป็น คุณครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เป็น เขาลืมไปหมดแล้วแต่เราสามารถเอาครูบาอาจารย์มาสู่ปัจจุบันเพื่อไปสู่ทั่วโลกได้ให้เขาเห็นว่า บารมีครูบาอาจารย์เราเนี่ยสายพุทธนี่นะเป็นสิ่งที่เขาศรัทธาไปทั่วโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แบบว่าหลักของ การหลอกลวงอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่คนเนี่ยใส่เนี่ยเพื่อพุทธคุณที่ดีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์
ใช่ โทษนะคะอาจารย์อาจารย์โทษนะ แบบสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปออกช่องเจน
ใช่
อันนี้อาจารย์ก็คือเขาเรียกว่าพุทธซ้อนสมเด็จพุทธซ้อน
นี่นะครับพุทธซ้อนนะครับ
พุทธซ้อนอันนี้
ตรงนี้นะครับพุทธซ้อน
โชว์กล้องนิดนึงอาจารย์
นี่นะ
องค์นี้กี่ล้านได้อาจารย์
อันนี้ก็ทำบุญเป็นล้านนะครับเราเอาไป้ทำบุญนะครับ
โอ
มอบให้กับสมาชิกนะครับ พุทธซ้อนที่หายากมาก
สวยมากหายากมากเพราะว่า
ครับผม
เจนนี่จะเห็นส่วนมากก็สมเด็จวัดระฆังแต่ว่าพุทธซ้อนหายากไม่ค่อยเจอเลยอาจารย์
ยากครับ นี่ครับมีหลายพิมพ์นะครับอันนี้ก็เรียกเกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูม
สวยมาก
ในเกศบัวตูมนะครับหายากมากนะสวยที่สุด
สวยมากๆสวยมาก
หนึ่งเดียวของโลกนะครับนี่เห็นไหมประกวดได้ที่หนึ่งได้ตลอดเลยนะครับ เราพิสูจน์ด้วยนี่ไก่เสือองค์ไก่เสือนะครับ
สวยสวยมากอาจารย์
เห็นไหมไก่เสือ
ใช่องค์นี้ก็หายากนะ
หายากครับเพราะว่า
เจนไม่เคยเห็นเลยนะ
มันเป็นองค์ที่พอติด ในหลวงรัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่5ที่ตอนที่ท่านประพาสยุโรปแล้วก็ติดตัวไปติดตัวท่านไป
ใช่ครับ ก็เลย ตั้งชื่อว่าไก่เสือ
ไก่เซอร์
เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นปก ตรงนี้ก็จะเป็น ปกโพนะครับอันนี้ปกโพมีปกโพนะครับ
ตอนนี้นะครับ
มีหลายพิมพ์นะครับ
อาจารย์ที่
โอ้สวยมาก
อันนี้เป็นพระประธานนะครับ
โอ้นี่สวยมาก
ส่งพระประกวดนะครับ
สวยมาก
มารับรูป
พระประธานนะครับเห็นไหม
12อาชีพฟรีได้เลยนะฮะอยู่ณตรงนี้
สวย เห็นไหมว่าแค่เห็นก็ สวยงามแล้ว
คนไหนก็ได้ครับขอเรียนเชิญ
สวยงามมาก
ถ้าท่านมีพระที่สวยๆอย่างนี้นะ
ครับ ที่มีใบคูปองนะครับมารับรูป
มาชม มาเปรียบเทียบกับสินแสได้นะครับว่า
นะฮะ
ท่านสวยจริงไหมถ้าคุณยังไม่สวยคุณก็ต้องมาหาความสวยเกิดขึ้นในที่นี่นะครับ
12 อาชีพ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
ๆใช่สวยมาก
มารับได้เลยครับ
เพราะเรามีพระที่แบบว่า
ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ส่งมอบมาจาก
มาณตรงนี้ได้เลยครับที่นี่เลยครับ
คนเก่าแก่นะครับเราไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
มารับได้เลยครับเชิญเลยครับ
จ้ะ
ส่งต่อให้กับสินแส
เชิญเลยครับ คนแรก
เพราะว่าเราได้สมบัติอย่างนี้
ขอนำฝากด้วยนะ
สวยมากอาจารย์
คูปองอยู่เลย
เขาเรียก องค์เสียดมนะครับเสียดม
ที่นำพระนะครับมารับได้เลย
องค์เสียดมนี่องค์หนึ่งเขาซื้อขาย
ขอ
50 ล้าน 100ล้านนะครับ
เชิญเลยครับ
พระสมเด็จองค์นี้นะ
ไม่ต้องเกรงใจ
เห็นไหม
จ้ะ
สวยอ่ะ สวยกว่าองค์
สวยมากสวยมาก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
องค์เสียดมนะ
ได้หนึ่งลูก
นี่นะถ้าท่านมีพลาด
โอเคครับ
สวยๆอย่างนี้นะ
เชิญเลยครับรับเลยครับ
เรียนเชิญนะครับมางานประกวด
ยินดีต้อนรับขอบคุณมากครับขอให้รางวัลได้รางวัลที่หนึ่ง
งานประกวดพระ ที่ไปรษณีย์สแตมป์ทอง
ต้องแสดง
เลยครับ
แจ้งวัฒนะ
ทองตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้มาได้เลยเดี๋ยวเจนลงไปแล้วก็เดี๋ยวให้
ใช่ครับ
เข้าประกวดวันนี้เจนนี่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สินแสธนวัฒน์ด้วยที่มีเมตตาต่อเจนนี่ที่มอบ
เรา พระ
รอบแรกตั้งแต่เช้านะครับ
หรือว่าหลวงปู่ดูนะครับ
หลวงปู่ดู
มารับได้
โดพาสวรรค์นะครับ
12 ชีพรัชกาลที่ 9 ได้เลยครับ
คือองค์นี้คือองค์
นี่ครับ
ฟรีครับ
จ้ะ
เราต้องใส่
เชิญเลยครับ
สาธุใส่
เอา
กระปุก
กระเป๋าโอ
เป็นที่
นะครับ
เค
ระลึก
นี่นะ
ใส่กรอบที่
องค์เนี้ย
หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ
สวยนะครับ
หายากมากใช่ไหมท่าน
ตั้งโชว์ที่ว่า
ใช่ครับเป็นสีขาวนะครับ
สีขาว
ยินดีต้อนรับครับขอบคุณมากรับจากน้องเขาได้เลย
เหมาะสำหรับ น้องเจนนี่นะครับ
ขอบคุณมากมากอาจารย์ขอบคุณมาก
ครับ เชิญเลยครับ
มอบให้นะครับ
สาธุ
สองใบนะฮะ
ขอบคุณมากๆหายากมากๆเจนนี่มีบุญมากๆวันนี้เจนนี่ก็ต้องขอลาไปก่อนกับอาจารย์
มารับได้เลยครับตรงนี้นะครับ ของฟรีนะตรงนี้ 12 ชีพรัชกาลที่ 9 สวยงามแน่นอนประทับใจของตัวเองเป็น
สินแสธนวัฒน์ระดับโลก ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
ที่ระลึก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาคูปองมาด้วยเลยนะยืนยันนะคูปองอยู่ที่ไหน